ผักที่เหมาะกับสิปลูกฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝน ก็สิมี ประมาณสองสามอย่างนี่จ้ะพี่น้องที่ปลอดโรคปลอดภัยปลอดแมลงที่ปลูกง่ายที่สุดสำหรับฤดูกาล หน้าฝนแล้วก็อากาศที่ร้อนจัดจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนแม่ลำไผ่ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้าช่วงนี้อยู่ช่วงที่ กำลังปรับปรุงสวนจ้า เอ่อปรับปรุงสวนแล้วก็จัดสถานที่ใหม่จ้าพี่น้องจัดจัดสถานที่ใหม่ก็เลย แล้วก็สิเฮ็ดสแลนคุ้มนี่จ้าเพราะว่าอากาศที่ร้อนแล้วก็ เพื่อป้องกันเม็ดฝนไอ้เม็ดลูกเห็บนะจ้ะเนาะที่เขาสิลงมากระทบเพราะว่า ต่อไปข้างหน้าก็คือ ผ่านแล้งก็คือฝนเลยจ้าพี่น้อง ก็คือเฮ็ดผักก็คือเฮ็ดยากแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีการ ป้องกันเอาจ้า เอาได้ระดับหนึ่งก็ยังดีจ้าพี่น้องเพราะว่า คนมีใจรักนี่สิปลูกอยู่เบิดปีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาแนะนำผักสองอย่างที่ว่าปลูกได้เบิดปีเนาะจ้าเนาะบางคนบอกว่าผักชีปลูกบ่ได้ หน้าฝนผักชีสามารถปลูกได้ตลอดปีจ้าพี่น้องนี่ อยู่นี่ถ้าช่วงนี้ไปหาหน้าฝนนี่วิดฝนนี่ก็คือสิเน้นผักชีจ้าชีลาวจ้าพี่น้องกำลังงามจ้าพี่น้องกำลังงาม ชีลาวแล้วก็ ผักหอมป้อมจ้าพี่น้องแล้วก็ผักหอมบัวจ้าพี่น้องอยู่นี่ อยู่นี่จะเน้นสามอย่างที่มันเฮ็ดง่ายที่สุด เราสามารถ ปรับเปลี่ยน การปลูกได้จ้าพี่น้องเพราะว่าอันใดมันปลูกยากเราก็อย่าฝืนเฮ็ดจ้าพี่น้องอย่าฝืนเฮ็ด ไอ้ผักสลัดก็พอได้จ้าผักสลัดก็พอได้ แต่ว่าอันใดมันเฮ็ดยากเราก็อย่าไปฝืนเฮ็ดจ้าพี่น้องมันสิเฮ็ดให้เรา เราสู้กับ แมลงบ่ได้ในที่สุดเราก็ต้องได้ใช้เคมีอันนี้ก็คือบ่อยากใช้เคมีเราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้จ้าพี่น้องสามารถหลีกเลี่ยงเราก็อย่าไปปลูกผักที่มันปลูกยากจ้าพี่น้องเฮ็ดให้มันปลูกง่ายอันนี้ก็พอได้อยู่จ้าอันนี้ก็บ่ ก็บ่ถึงว่าเฮ็ดยากจ้าคะน้า แต่ว่าสำหรับแปลงยกแคร่เด้อจ้าเพราะว่า สังเกตว่า อยู่ดินกับแปลงยกแคร่มันแตกต่างจ้าพี่น้องความแตกต่างของมันมีคือ แมลงยังบ่ทันมาเห็นจ้าพี่น้องนี่ เขาอาจจะอยู่สูงแล้วแมลงเขาอาจจะบ่บินสูงหนึ่งคือเขาขึ้นสูงแล้วเขาก็สิร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งลมก็สิทังเขาประมาณนี้จ้าพี่น้อง สังเกตเนาะจ้าเนาะตามที่สังเกตเบิ่งเพราะว่าอยู่นี่กับอยู่นี่หว่านพร้อมกันอยู่นี่แทบสิบ่เหลือแล้วจ้านี่แต่ว่าอยู่นี่ก็ยังคือเก่าจ้าพี่น้องยังปกติยังบ่มีแมลงมาเจาะมากิน อันนี้คือคือเป็นการสังเกตคือเป็นข้อดีของการ ปลูกแบบ ปลูกแบบยกแคร่จ้าพี่น้องก็เลยว่าสิเฮ็ดแปลงยกแคร่เพิ่มจ้าพี่น้องนั่นตัดไม้มาไว้แล้วสิเฮ็ดแปลงยกแคร่เพิ่มให้มันได้หลายที่สุดจ้าพี่น้องพยายามสิเฮ็ดให้มันได้หลายที่สุดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮ็ดกระถางนี่แหละจ้า เฮ็ดกระถางนี่แหละพี่น้อง อันนี้ อันนี้จะเฮ็ดแบบ แท่นจ้าแท่น แท่นแผงเพาะจ้าพี่น้องอันนี้จะเฮ็ดแบบแท่นแผงเพาะแต่ว่าจะเฮ็ดแบบ จะเฮ็ดแบบหมักจ้าหมัก หมักปุ๋ยหมักหมักแหนแดงไว้ในนี่จ้าพี่น้องหลายๆคนสิว่าถาดน้อยๆจังซี่คือสิหมักแหนแดงได้ได้จ้าเพราะว่าเฮ็ดผ่านมาแล้วนั่นจ้าพวกนี้ พวกนี้เฮ็ดผ่านมาแล้วจ้าพี่น้องงามเร็วจ้าพี่น้องผัก สลัดจ้า สลัด เฮ็ดไปรุ่นหนึ่งแล้วทดลองเฮ็ดไปรุ่นหนึ่งแล้วก็เลย ก็เลยว่าสิก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งอีกก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งอีกคือว่ามันก็โอเคจ้ะพี่น้อง ผลงานก็ถือว่า ถือว่าโอเคจ้ะพี่น้องนี่สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ อันนี้คือเป็นการหมักปุ๋ยหมักคล้ายๆกับแปลงยกแคคล้ายๆกับแปลงยกขอบที่เราเฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องเฮ็ดแปลงใหญ่เราสิใส่หญ้าใส่หญ้าใหญ่ใส่หญ้าเป็นส่วนหลายเนาะจ้ะเนาะหมักปุ๋ยไว้ในตัว แต่ว่าอันนี้สิเพาะมะเขือเพาะ คือเพาะแทนแผงจ้ะพี่น้องตัวนี้สิเฮ็ดเป็นสิเฮ็ดแทนแผง คือสิยกแบบนี้ไปขายแต่ว่าเราสิขายในราคาได้ราคาต้นละสองบาทจ้ะพี่น้องเฮ็ดมะเขือเฮ็ดพริก เราสิขายในราคาต้นละสองบาทได้เพราะว่า เราสิสามารถปล่อยเขาไว้ในนี้จนใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง ก็คิดเบิ่งก็เฉลี่ยเบิ่งก็จะน่าจะอยู่ที่ว่าค่าค่าน้ำมือเนาะจ้ะเนาะค่าน้ำมือเขาก็จะอยู่ได้เพราะว่า เพราะว่าถ้วยตัวนี้ก็ใหญ่เติบใหญ่กว่าแผงเพาะจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือเป็นถ้วยน้ำจิ้มที่เราซื้อมาจาก จากร้านร้อยใบสิถูกร้อยใบสิถูกไอ้ ร้อยใบสิถูกอยู่ที่สิบสิบเจ็ดบาทจ้ะพี่น้องมัดหนึ่งห่อหนึ่งสิถูกอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแค่นั้นเองคือมันประหยัดต้นทุนกว่ากันแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถแยกขายเป็นต้นเป็นต้นได้ สมมติว่าผู้ใดผู้ผู้ใดที่เพิ่นบ่มีพื้นที่หลายเพิ่นอยากได้อย่างละต้นสองต้นสามต้นประมาณนี้เราก็สามารถ สามารถไอ้แบ่งขายให้เพิ่นได้ง่ายๆแบบนี้ไหมจ้ะพี่น้องแทนแผงเพาะจ้ะพี่น้องแล้วการโยกย้ายเอาไปขายเอาไปเอามาเราก็สิเอาง่ายกว่ากันเพราะว่ามันแยกออกจากกันเนาะจ้ะมันบ่คือแผงเพาะแผงเพาะมันต้องยกแผงขายถ้าสมมุติว่าเราอยากเฮ็ดเป็นแผงเพาะ เราสิยกเป็นแผงขายเลยเด้อจ้ะแต่ว่าอันนี้คือเราสามารถแยกเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นได้ ยกแผงก็ได้คือยกถาดแบบนี้ถาดแบบนี้เราสิใส่ ถาดแบบนี้เราสิใส่ได้อยู่ สี่สิบห้าต้นจ้ะพี่น้องสี่สิบห้าต้นแต่ว่าเราสิขายอยู่ในถ้าเราใส่พริกใส่มะเขือ มันสิตกต้นละสองบาทเราสิขายอยู่ที่ถาดละถาดละร้อยจ้ะพี่น้องถาดละร้อยแต่ว่า สมมุติว่า ข้อดีก็คือว่าสมมุติว่า มันมันแตกต่างกันกับไอ้ กับแผงแผงเพาะคือว่าเรา เราสิจัดใส่ให้เพิ่นได้ถูกใจสำหรับผู้เพิ่นมีเนื้อที่น้อยแต่ว่าอยากได้ทุกอย่างประมาณนี้แหมจ้ะพี่น้องเพราะว่าพริกก็มีหลายสายพันธุ์เขือก็มีหลายสายพันธุ์เราสิจับเพิ่นมาใส่นี่อย่างละ สิบต้นสิบต้นประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นข้อดีสำหรับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายก็ขายง่ายจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายอันนี้สิหมักแหนแดงไว้ข้างล่างจ้ะพี่น้องเพื่อหยัง เพื่อว่ารากพื้นเขาสิเดินได้อะเดินหากินเดินได้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สารอาหารจากแหนแดงสุดยอดแล้วจ้ะพี่น้องก็คือสิเฮ็ดแบบนี้จ้ะ จะใส่แหนแดงประมาณ แหนแดงที่เฮาตากนะจ้ะเนาะเฮาพึ่งแดดไว้สองแดดจ้ะพี่น้องเฮาสิเอามาใส่ แต่ว่าเป็นหยังคือบ่เอาแหนสดใส่ ตัวนี้ใส่แหนสดจ้ะพี่น้องใส่แหนสดแหนสดก็ได้คือกันแต่ว่าแหนสดเฮาสิใส่ได้น้อยเนาะจ้ะเนาะมันบ่คือตัวนี้ตัวนี้มันยุบตัวแล้วเฮาสิใส่คำนวณได้ถูกจ้ะพี่น้องเฮาสิคำนวณได้ถูกตัวนี้ก็ใส่ประมาณจักครึ่งถ้วยจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาดินใส่ครึ่งถ้วย พอดีกับรากพืชเขาก็สิเดินเดินหากินอาหารเดินได้ดีจ้ะพี่น้องรากพืชเขาเดินได้ดีผักโตเร็วจ้ะพี่น้อง ผักโตเร็วอีหลี อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งทดลองเฮ็ดแต่ว่าผ่านมารอบนึงแล้วจ้ะตัวนี้ จนได้เอาลงดินแล้วจ้ะพี่น้องรากเขาเดินได้ดีดีจ้ะพี่น้องแล้วผักเขาก็งามเร็วจ้ะอันนี้คือการ การเฮ็ดแบบถ้วยเนาะจ้ะเนาะถ้วยก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง มันก็จะใหญ่กว่าถ้วยปลูกคือว่าต้นพืชเราจะอยู่ในนี้ได้โดนกว่าถ้วยปลูกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าถ้วยปลูกเราเอาไว้โดนบ่ได้เดะจ้ะถ้าเราไว้โดน เขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วเขาจะ สาดขาดสารอาหารประมาณนี้จ้ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ได้อยู่ได้โดนเติบจ้ะพี่น้องสามารถอยู่ได้จนว่าต้นพืชใหญ่เติบเนาะจ้ะเนาะเราค่อยสิเอาไป ไปจำหน่ายหรือว่าเอาไปลงปลูกได้จ้ะพี่น้อง อยู่นี่ก็จะมีทุกอย่างจ้ะ นี่ก็จะมี คะน้าจะมีไอ้ผักสลัด ผักสลัดตัวนี้แล้วก็ มะเขือเทศนี่จะเอาออกแดดจ้ะเพราะเขางามแล้วก็จะจะง่ายคือบ่ได้อยู่คงที่บ่ได้อยู่กับนี่ตลอดจ้ะพี่น้องอันนี้จะเป็นผักหอมจ้ะ ผักหอม ผักหอมต้นพันธุ์เขาอาจหัวพันธุ์เขาอาจจะบ่ใหญ่บ่งามปานใดจ้ะแต่ว่าสามารถ ปลูกได้อาทิตย์เดียวจ้ะพี่น้องนี่ อยู่นี่ว้าวที่สุดก็คือการปลูกหอมจ้ะพี่น้องปลูกหอมใส่กระถางปลูกหอมใส่แปลงนานี่เริ่มจากนี้ไปปลูกหอมง่ายจ้ะพี่น้องงามเร็วพร้อม อันนี้จะเป็นมะเขือขาวจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักชีอันนี้จะเอาออกไปใส่แดดแล้วพอจ้ะเพราะว่าเขามัก เขามักแดดจ้ะพี่น้อง ผักชีลาว แล้วก็ นี่จ้ะ ผักหอมป้อมผักชีป้อม ตัวนี้จะเอาออกแดดจ้ะจะเอาออกแดดเพราะว่าเขามักมักแดดร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ <coughs> เพราะว่าผักพวกนี้เขามักแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็น แมงลัก กะเพราจ้ะ โหระพาจ้ะพี่น้อง มีทุกอย่างคือเก่ากับลงแปลงเลยจ้ะ สามารถ ผลิตเห็นให้มีทุกอย่างคือลงแปลง อันนี้ก็จะเป็น มะระจีนจ้ะพี่น้อง มะระจีน อันนี้ก็กำลังแตกตาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มแตกตาแล้วจ้ะเริ่มแตกตาเขาก็สิเริ่มแตกตาเริ่มแตกตาตากับรากนี่เขาจะออกพร้อมกันจ้ะพี่น้องกำลังเริ่มแตกตาจ้ะ นี่ มันตื่นแตก ตะเปาะแตะแปะเลยจ้านั่น สิบห้าถึงยี่สิบมื้อก็สามารถเอาลงปลูกได้ตัวนี้ชำรอถุงจ้ะพี่น้องชำไว้แบบนี้คือรอถุง <laughs> รอเขาแตกตาเราก็สิเอาลงถุงก็ได้จ้ะพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็คือสิเป็น อันนี้พอไอ หัวขิงไว้จ้ะพี่น้องนี่ นี่เฮ็ดหัวขิงไว้คือให้เขาออกรากแล้วก็ออกหน่อเราค่อยสิแยกจ้ะพี่น้องเราก็สิแยกไปใส่ถุงใส่กระถางจ้ะพี่น้องอันนี้คือการการเราสิปลูกขิงเราต้องเฮ็ดไว้แบบนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิเกิดเร็วจ้ะพี่น้อง เขาก็สิเกิดเร็วก็สิมีดอกกระเจียวอีกจ้ะดอกกระเจียวยังบ่ทันเอาลงมาเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆมีหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะหลายจ้ะพี่น้อง หลายอย่างที่สิให้เฮ็ด ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ยากงานจั่งซี้ล่ะจ้ะแต่ละมื้อจักสิเฮ็ดอิหยังแหน่จ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็คือสิเฮ็ดแปลงยกแคร่แล้วก็สิเฮ็ดผ้าสแลนคลุม แปลงผักจ้ะพี่น้อง แตงก็พอเฮ็ดค้างแล้วจ้ะพี่น้องมึง แตงก็พอเฮ็ดค้างแล้วก็ยังบ่มี <laughs> ก็ยังบ่มีเวลาเฮ็ดค้างให้อยู่จ้ะเบิ่งเนาะ ออกมือแล้วจ้ะแตงอันนี้ผักชีจ้ะผักชีกับแตงอยู่นำกันจ้ะพี่น้องมึง บ่ทันมีเวลามาเฮ็ดค้างให้เขาอยู่จ้ะ สิบ่ได้แบ่งเวลาเฮ็ดบ่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ยากหลายอย่างหลายแนว เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ สำหรับการเกษตรเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาบ่มีที่สิ้นสุดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอันนี้แล้วก็อยากเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนั้นแล้วก็อยากเฮ็ดอันนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ การเกษตรบ่มีบ่มีมื้อแล้วดอกจ้าแต่ว่าเฮ็ดไปก็มีความสุข มีความสุขมีความหวังอยู่กับการเกษตรเรานี่ล่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอิหยังมากมายดอกจ้าก็มีแนวทางในการปลูกการเฮ็ด ก็คือเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังล่ะจ้าผู้ใดอยาก ปรับประยุกต์ใช้เอาไปเฮ็ด ไปปรับไปประยุกต์ไปพัฒนากะต่อยอดกะเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้องอันใดมันดีก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มันบ่มีมันบ่เสียหายดอกจ้าบ่เสียหายลงทุนบ่กี่บาทเราไปเฮ็ดลองเบิ่งถ้ามันบ่ดีก็เราก็ถอยแค่นั้นล่ะจ้าถ้ามันดีก็เฮ็ดต่อไปจ้าพัฒนาต่อยอดต่อไปจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะสิเฮ็ดงานนะจ้าพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนได้จ้า เอฟ ซี ทุกท่านจ้าที่เขามาติดตามรับชมช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวช่องทำเกษตรแม่ลำไพจ้ามีหยังดีๆเดี๋ยวก็สิเอาลงมาให้เบิ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวทำแค่แล้วทำแปลงผักแล้วสิเอาลงให้เบิ่งจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ